มาเรามาเปิดกาชาสักหนึ่งตูมดีกว่า คิดว่าผมกลัวไหมครับ ผมก็ไม่กลัวหรอกนะ ผมบอกเลยนะ อันนี้เป็นสีอุ้ย เป็นสีทองสีลุงหรือเปล่า3ดาว โอ้ยไอเด็กนี่ เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมใหม่นะครับ กับ Slime ISEKAI Memories นะครับ ก็เป็นเกมใหม่ของค่ายลุงบันเลย ซึ่งตัวเกมเนี้ยเขาก็ได้มีการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เขาเคยโพสต์ไปว่าจะเปิดเดือนพฤศจิกา แต่ว่าเขาเลื่อนนะฮะมาเป็นเดือนนี้เลยก็คือวันนี้นะครับ วันที่ 28 เนี่ยผมทำคลิปวันที่ 28 นะ แต่คลิปอาจจะลงพรุ่งนี้นะครับก็คือ 29 โดยที่ในเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆ ด้วยที่ว่า 1 เลยเนี่ยคือภาพสวยมากนะครับ2เนี่ยมันจะเดินเนื้อเรื่องเหมือนกับทางอนิเมะเป๊ะๆเลย ตัวละครก็มีเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ระบบของเกมเนี่ยเข้าใจง่ายนะฮะเหมือนกับ Fate Go เลย แต่มันก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะคล้ายๆเฉยๆนะฮะคนไหนที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ก็น่าจะชอบกันนะครับโดยที่เกมนี้มันเป็นเกมรูปแบบไหนนะครับมันเป็นเกมรูปแบบ MMORPG นะครับหรือว่าอัพเวลลงดันกาชาอัพเวลลงดันนะฮะ <laughs> มันก็นี่แหละตามสไตล์พิมพ์นิยมนะ มาในคลิปนี้ผมจะไปพูดถึงระบบของเกมนะครับก็เป็นคลิปแรกละกันของช่องนะไปพูดถึงระบบของเกมก่อนนะครับเดี๋ยวพอคลิป2คลิป3ตามมาอาจจะเป็นกาชาอาจจะเป็นรีวิวตัวละครหรือว่าอาจจะเป็นแนะนำตัวละครก็เดี๋ยวเราไปรอติดตามกันละกันนะฮะมาเรามาพูดถึงระบบของเกมกันก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าบางคนจะบั๊กหรือเปล่าแต่ว่าของผมเนี่ยโปรแกรม Bluestacks เนี่ยมันบั๊กแอนิเมชันแบบเป็น cutscene นิดนึงนะฮะมันเป็นภาพดำอะนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรายังได้ยินเสียงตัวละครอยู่ <laughs> นะมาระบบของเกมนี้นะครับไปดูที่ทางขวามือก็คือเมนูสีเขียวๆข้างบนก็จะมีระบบหลายระบบเลยนะครับเราไปพูดถึงทางขวามือทั้ง3ระบบกันก่อนนะฮะอย่างแรกก็คือเป็น quest ก็คือเนื้อเรื่องนะครับนี่ก็จะมี story มี training นะครับก็เป็นของเอาไว้สำหรับอัพตัวละครหรือว่าเป็นเงินนะเป็น dungeon รายวันนั่นแหละแล้วก็มีอีเวนต์ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็น PVP หรือเปล่านะเป็นรูปดาบเนี่ยแล้วก็จะมี request นะครับเป็นค่าความสนิทนะฮะอันนี้อยู่ในเมืองนะไอ้3ตัวนี้อยู่ในเมืองเกมนี้มันจะมีเมืองด้วยนะครับนอกจากว่าเราจะลงดันอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราเดินเล่นในเมืองด้วยอ่ะเราไปดูรูปแบบการต่อสู้กันก่อนนะครับไปที่ chapter 2 เลยแล้วกันแล้วก็ไปที่ด่านเอาง่ายๆ <laughs> นะเพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างถ้าไม่ได้อัพตัวละครมาเนี่ยหรือว่าไม่ใช่ตัวที่ชนะธาตุเนี่ยมันค่อนข้างจะสู้ยากแล้วผมก็ไม่ได้อัพตัวด้วยเนี่ยมีเท่านี้แหละนะฮะนี่เลยก่อนที่เราจะไปสู้เนี่ยมาดูรูปแบบการจัดทีมก่อนนะครับจัดทีมเนี่ยก็จะมีนี่เลยเวลโดล่านะครับเจ้ามังกรตัวนี้แล้วก็ตัวละครอีก3ตัวอันนี้เป็นตัวละครที่ลงสนามเอาไปสู้นะครับมี3ตัวอันนี้เป็นช่องซับนะยังไม่เปิดเพราะว่ามันต้องใช้ ค่าบัญชีถึง 800 นะครับ ผมมี 480 เองนะครับ ก็ยังไม่เปิดนะ Citizen แล้วก็ไออันเนี้ยมันคืออะไรนะครับ ไอช่องเนี้ยมันคือเป็นการ์ด protection นะฮะ หรือว่าการ์ดช่วยเหลือ แต่ละใบเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันนะครับ เจ้ามังกรเวลโดล่านี่ก็จะมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนจาก soul นู้นเป็น soul นี้อะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะ อ่ะนะครับ ไปเราไป move out กันดีกว่า ไปครับผม เกมนี้จะมีรูปแบบ auto ด้วยหรือว่าเรากดเองก็ได้แล้วนี่ก็คือเนื้อเรื่องนะครับ
今、俺はドワーフ王国をている。
ตามในอนิเมะเป๊ะๆเลย
谷を降りる時など恐怖体験だった。
อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อบางคนไม่ได้ดูไง ก็เดี๋ยวจะเป็นการ spoil นะ เผื่อบางคนที่อยากจะไปดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเอา
5秒。
auto ออกก่อนเลยแล้วกัน เออ มาดิครับ
よし、
นี่แล้วก็นี่ตัวเอกของเรา
やってみるか。
<laughs> ริมูรุนะฮะ อ่ะเรา auto ออกก่อน มันมีเร่งความเร็วด้วยนะ แต่ว่าต้องปลดล็อก อ่ะปลดล็อกได้เลยนี่หว่านะครับ ก็เร่งความเร็วไปนะฮะ ได้ถึง 2 ขั้นเองตอนนี้ โดยที่ในหน้าต่างเนี้ยรูปแบบการโจมตี วิธีการเล่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ละตัวละครจะมี soul อยู่ 3 สีก็คือสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองหรือว่าสีส้มอันนี้ ถ้าเลือก soul สีไหนแล้วอย่างผมเลือกเอาเป็นน้องชูนะละกันนี่นะครับ นอกจาก skill ของตัวเองแล้วเนี่ยก็คือทั้ง 3 อันนี้ นะฮะ จะไม่สามารถเลือก soul อื่นๆได้นะครับ นอกจากว่าจะมีธาตุสีเดียวกันก็คือธาตุสีฟ้า ผมเลือกธาตุสีฟ้ามาอย่างอันนี้ แต่ว่าถ้าเราเลือก soul สีเขียวนะครับ ที่ไม่เหมือนกับริมูรุ มันก็จะเลือกได้แค่ชูนะตัวเดียวนะฮะ เป็นผมผมจะเลือกสีฟ้า 3 สีไปเลย มันจะได้เป็น action combo ที่มี damage ด้วย มีตัว sup ด้วย ชูนะเนี่ยเป็นสาย support นะครับ แล้วก็มี damage นิดนึงนะฮะ ส่วนริมูรุเนี่ยเป็นสายโจมตีนะครับ ตัวผมนะ มันจะมีหลายสีเลยนะครับริมูรุ แล้วก็ถ้าเราเลือก soul สีนั้น ตอนนี้ผมน่าจะไม่มีนะครับ ถ้าเราเลือก soul สีนั้น มันจะเกิด combo ที่ 4 ก็คือเลือกได้ 4 ครั้งเลย แต่ว่าถ้าปกติเนี่ย ถ้าไม่มี soul หรือว่าไม่มีตัวละครซ้ำ4ตัวในมือของเราเนี่ย มันก็จะเลือกได้แค่ 3 soul เท่านั้นนะครับ นี่ อย่างนี้นะฮะ แล้วมันจะเกิด combo ด้วย ความแรงก็จะเพิ่มขึ้น เออ นะครับ แล้วก็แต่ละ soul เนี่ยมันแตกต่างยังไงนะครับ สีเขียวจะเป็น soul รูปแบบ skill เมื่อเรารวมครบ มันจะใช้ skill ได้ตามค่า cost ตรงนี้เลยทางซ้ายนะฮะ นี่คือ skill ของตัวละครทั้งหมดนะครับ 3 ตัวนี้นะ จะมีค่า cost 25 ก็คือเพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะครับ 25 นะ มันก็จะหักค่าแต้มด้วยถ้าใช้ไปนะครับ หรือว่าเราจะสะสมก็ได้ เก็บไว้ใช้พวก skill อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราแบบไม่เอา skill ดีกว่า เอาเป็นสีฟ้าบ้าง สีฟ้านี่ก็คือเป็นค่า protection นะครับ หรือว่า เป็นการ์ดช่วยเหลือ ถ้ามันเต็มเนี่ย มันจะเรียกตัวมังกรเวลโดล่าออกมาช่วยได้ แต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบเป็นแอนิเมชันอย่างในหน้านี้นะ มันจะเป็นแค่การ์ดแล้วก็ใช้ skill นะครับ ก็คือเปลี่ยนสี เวลโดล่าเนี่ยมันจะมี effect skill ที่จะเปลี่ยน soul skill หรือว่า soul อันนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นสีส้มนะครับ หรือว่า soul อันนี้ soul อันนี้สีส้มเนี่ยมันก็คือ Secret Skill หรือว่า skill ulti ของตัวละครนั้นๆนะครับ มันก็จะเพิ่มจากข้างล่างเนี่ย อย่างผมใช้ริมูรุอย่างนี้นะครับ มันจะเพิ่มตรงนี้เลย เมื่อเต็มก็จะใช้ ulti ได้ ไป เริ่มเลยนะครับ Active ไป ตีไปครับผม แล้วก็ฟาดไปเลยนะฮะริมูรุมันจะกระตุกนิดนึงนะ มันเป็นที่ระบบ BlueStacks นะครับ บางคนที่เล่นแบบเอ้ยมันกระตุกกว่าจาน มันอยู่ที่ BlueStacks นะ สีเขียวมั่งมี4ใบแล้วเห็นไหม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือจะมี combo พิเศษขึ้นมาในตัวที่4นะครับ ผมจะใช้ตัวที่4เป็นตัวริมูรุร่างนี้ เพื่อเกิด combo โจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ มา ตีไปครับผม แล้วก็ตีไปฮะ นี่เลย ตีไปเลย มันเป็น combo อะนะ มา4ใบอีกแล้ว แล้วก็ Ready Skill ก็ใช้ได้ถึง 73 แต้มนะครับ ผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกัน เพิ่ม damage all เป็น skill ของริมูรุตัวนี้นะครับ อ่ะ ใช้ไป 65 แต้ม แล้วก็ใช้นี่ไปก่อนนะครับ ตามด้วยทูนะแล้วก็ริมูรุตัวนี้นะครับไปเป็นธาตุสีม่วงใช่ไหม ก็โดนแรงขึ้นไปอีกครับผม มันก็ถึกอะนะ <laughs> โอ้โห ตีแรงเกินบางที อ่ะ เราใช้ Active Skill เป็นของนี่ละกันฮิวเลือดทั้งทีมนะครับ 15% ของริมูรุร่างนี้นะฮะ แล้วก็ตามด้วย อ่ะ อย่างนี้ละกัน ไปครับผม มาครับ ก็ฟาดไปเลยชูนะบอกฟาดไปเลยนะฮะ โอ้โห ไม่เข้าเลยนะ ผมบอกเลยไม่เข้าเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้การ์ด protection เราก็มาแล้ว เราเปลี่ยนเลยดีกว่าไหม ไม่ต้องเปลี่ยนอย่างนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าเรามีการ์ด Secret Skill เยอะแล้วนะครับ ในมือเป็น soul นะ เนี่ย มีถึง 4 ใบอย่างนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วจาน อ่ะ เราขอใช้นี่บ้าง ไปครับผมฮิวเลือดมาก่อนนะครับ แล้วก็ฟาดไป มาริมูรุ4ใบไปเลยลูก โอ้โห เออ เซโนเอาแล้วนะ แล้วก็ปาบ โอ้โห อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย โอ้โห เลือดเหลือนหย่อมแมว เลือดดำอีกแล้ว มา เราใช้ skill นี่บ้างเหมือนเดิม ฮิวไป ฮิวเก่ง เรียบร้อย แต่ว่าฮิวไม่ค่อยแรงนะร่างนี้ ulti มาแล้วนะครับ ulti ก็เป็นการยิง Water Blade ใส่ศัตรูนะฮะ เป็นแบบเป้าหมู่ด้วยนะ อันนี้นะครับ Magic Attack เป็น Water นะ 220% ก็มันก็ไม่ค่อยแรงอะนะครับ แต่ก็ได้อยู่มา ตีถึง 4 ตัวด้วยกัน ไปก่อน Secret Skill Activation ไปปึ๊บ เอาละเอาเราล่ะโอ้โห skill นี่สวยมากทุกคน Water Blade นะฮะแต่แม่งเบามาก แล้วก็ตีไป โอเค ไปครับผม มันถึกเหลือเกินนะเนี่ย มอนเกมนี้มันถึกจัด แต่ว่า turn หน้าไม่น่าจะรอดแล้วแหละนะ อ่ะ เราใช้ไป เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีการ์ดกี่ใบ การ์ดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวชูนะเนี่ย ตัวฟรีนะ ตัวนี้ได้มาฟรีจากลงทะเบียนนะครับ มันจะเปลี่ยน soul skill เป็น soul อะไรเนี่ย เป็น soul สีฟ้าเป็น soul skill soul สีฟ้าเหรอ ได้อยู่นะ อ่ะ ใช้ไป ฮึบ นี่ไงแล้วก็เป็นสีเขียวไปครับผมแบบถล่มทลายไววอดนะฮะ4 combo โกโก้ ตีไปครับผมตียับยับนะฮะเรียบร้อย เป็นไงบ้างนะระบบการเล่นของเกมนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับมันง่ายมาก แล้วก็เคลียร์ภายใน5 turn นี้ไม่เสร็จนะ มันจะมี quest ตรงนี้ด้วยไงได้เพชรแจกเพชรเกมนี้เปิดกาชาใช้เพชร300เพชรในการเปิด1ตูมนะ นี่ก็คือระบบ play คร่าวๆนะฮะ เราก็ไปดูระบบอื่นกันบ้าง ระบบที่2เลื่อนลงมาเป็น Build Nation อันนี้เป็นสร้างเมือง สร้างเมืองเนี่ยมันดียังไงสร้างเมืองเนี่ยยิ่งสร้างเยอะ พลังบัญชีหรือว่า Citizen เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ผมสร้างไว้1อัน เรียบร้อยนะฮะอ่ะนี่เพิ่มขึ้นมา50เห็นปะก็คือแต่ละอันเนี่ยมันเพิ่มพลังบัญชีได้ใช้ตังค์ไม่เท่ากันนะ ก็เป็นระบบสร้างเมืองนั่นแหละคล้ายๆกับ Cookie Run นะครับอันนี้คล้ายๆกันก็รอเวลาสร้างเสร็จนะฮะแล้วก็มี บิวนี้เหมือนเป็นการสร้างทรัพยากรหรือเปล่านะฮะอ๋อไม่ใช่เหมือนเป็นการตกแต่งป่ะอันนี้เป็นการตกแต่งนะ level up อันนี้ล่ะ ก็อัพจากเดิมนะครับจากที่เรามีอยู่แล้วก็ save อันนี้ไม่รู้อะไรนะฮะอ่ะเราสร้างก่อน ซึ่ง แต่ละเมืองเนี่ยมันก็จะให้ของที่ต่างกันด้วยบางอันไม่ให้ของแต่ว่าให้ค่าพลังงาน Citizen แต่ว่าบางอันเนี่ยให้ของอย่างเช่นอันนี้ ก็ให้เงินนะครับนี่ให้เงินเมื่อเต็มจะให้เงินนะแล้วก็อันเนี้ยที่สร้างไปเนี่ย9นาทีเนี่ยที่เป็นสีม่วงๆเนี่ยอันนี้ก็คือให้ EXP นะครับก็เอาพลังม่วงๆ EXP เนี่ยไปอัพเลเวลตัวละครได้ แล้วเราก็สามารถเดินในเมืองได้ด้วยไปที่ home ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเดินในเมืองให้ดู นะครับนี่เลย นี่ไงนี่ก็คือเมืองที่เราสร้างนะ เป็นไงบ้างอย่างงาม
我が主。
นี่ พอหนุ่มคนนี้เปลี่ยนเสื้อได้นะเนี่ย มีเสื้อ2ตัว อ๋อเป็นร่าง <laughs> เป็นร่างหนุ่มๆกับร่างแก่ใช่เหรอวะจาน <laughs> ไม่ใช่นะ แล้วก็นี่นะครับนี่เป็นข้าวความสนิทนะครับของเลนกะนะ
我はゴブタを強くなれと選んで
เพิ่มขึ้นมา120แต้มเมื่อเราไปคุยในเมือง
我が主。
ได้ของรางวัลด้วยเป็นเพชรนะครับแล้วก็ได้เลือด Attack แล้วก็ Defense เพิ่มขึ้นด้วยค่าความสนิทก็สำคัญเหมือนกันในเกมนี้นะ แล้วรู้สึกว่ามันจะมีเวลาด้วยนะครับอัปเดตอีกครั้งหนึ่งจะเป็น17นาทีหลังจากนี้ ระบบที่3อันนี้เลยเป็นระบบอัพตัวละครนะครับอันนี้ จะมีเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ริมูรุแล้วกัน
能力を開示します。
รู้สึกว่าร่างริมูรุร่างเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวสาย skill อ่ะก็คือต้องใช้ skill buff ให้กับตัวเองหรือว่า buff ให้กับเพื่อนในทีม นะครับ ไม่ใช่ตัว pure damage นะตัวเนี้ยเป็นตัวสาย balance นะครับสายแนวแบบ balance อ่ะ balance type อ่ะเนี่ยนะฮะ character type จะเป็น balance อันนี้ก็ balance นะเนี่ย อ่ะ อันนี้ defense นะครับ แม่นางชูนะของเรา หน้าต่างตัวละครนี้ก็ดูง่ายๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ มาดูข้างล่างกันบ้าง อันนี้เป็น level up ก็คือใช้ผลึกสีม่วงนั่นแหละที่ผมบอกไปเมื่อกี้อัพเลเวลได้ ก็กดค้างนะอันนี้ กดค้างไปเรื่อยๆนะครับนี่ 30 พอแล้วจานเออ31 พอแล้ว
能力がいろいろ上がった
นะครับ ไปอัพตัวอื่นบ้าง
なんてな。
<laughs> ability release เนี่ย อันนี้เป็นเหมือนกับตัดเสริมของเรา หาได้จากไหน มันต้องใช้หินอย่างเงี้ย หินพลังอย่างเงี้ย magic เนี่ย ในการอัพนะครับ magic stone หาได้จากไหน หาได้จากด่านเนื้อเรื่องนะครับ นี่ ไปที่ location เลย นี่นะครับ หาได้จากด่านเนื้อเรื่อง แล้วก็เป็นอีเวนต์รายวันนะ มันก็จะมี drop เหมือนกันนะครับ แต่ละสีจะใช้หินที่ต่างกันนะครับ ตามสีเลย นี่ใช้หินสีทอง สีส้ม อันนี้สีส้ม แล้วก็จะใช้หินสีรุ้งด้วย คือเราต้องปลดไอ้ตรงเนี้ยทั้งหมดก่อนที่หน้าแรกอะนะ แล้วก็จะมาปลดตรงนี้ได้นะครับ คล้ายๆกับเกมอะไรดีนะ เอายกตัวอย่างง่ายๆก็พบรักใน dungeon น่ะ เคยเล่นกันไหม ก็คล้ายๆกันเลย คือต้องปลดตรงเนี้ยทั้งหมดก่อน แล้วเราจะมาปลดตรงนี้ได้นะครับ มีหลายหน้าเลยนะเนี่ย คือเยอะมี 5 หน้านะทั้งหมด ระบบที่ 4 ข้างล่างเป็น Awaken อันนี้ก็คือการอัพดาวนั่นแหละ เราอยากอัพ rate ของตัวละครก็ต้องอัพ Awaken ให้ครบก่อนทั้ง 5 นะ ทั้ง 5 ดาว เมื่อเราอัพ Awaken 5 ดาวแล้วเนี่ย มันจะปลดล็อก 1 ดาวนะครับข้างบน แต่ละตัวละครก็จะมี 6 ดาวอะนะ เดี๋ยวผมจะลองไปอัพสักตัวหนึ่งแล้วกัน อ่ะ เอาเป็นน้องคนนี้แล้วกันชูนะ รู้สึกว่าอันนี้อัพดาวได้เลยหรือเปล่า อ่ะ อัพ Awaken นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็จะเพิ่มตัดด้วย บวกกับเพิ่มเป็น skill ขึ้นมานิดนึง อัพ Awaken ดาวเต็มปุ๊บ ก็จะมาปลดเรตติ้งตรงนี้นะครับ ระบบที่ 4 เป็น Equip นะครับ อันนี้เป็นของผมยังไม่ได้ปลดล็อกอะนะ ต้องผ่าน Chapter 2 ด่านที่ 8 ก่อน ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก ก็คือเป็นระบบใส่ของนั่นแหละ ก็คงไม่พ้นเพิ่ม damage เพิ่มเลือด เพิ่มป้องกัน <laughs> นะ แล้วก็ระบบที่ 5 ก็คือ skill อันนี้เป็น skill ตัวละครนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยอ่ะ Battle Skill ข้างล่างจะมี 2 skill นะครับของตัวนางอะนะ ไม่ใช่ของตัวนาง ทุกตัวละครจะมี 2 skill นะครับ อย่างอันเนี้ยเราสามารถอัพ skill ได้ โดยกดเข้ามาที่ปุ่มสีเขียวแล้วก็อันนี้เลย อันนี้หาจากไหน อันนี้หาได้จากด่านอีเวนต์รายวันนะครับ แล้วก็รู้สึกจะหาได้จาก quest ด้วย สามารถอัพ skill ได้นะ เออ นะครับ ก็จะเพิ่มมาบวกมา 1% อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ได้มาจากเมื่อกี้นะครับ ที่ปลดล็อกดาวอะ แล้วก็ skill ulti นะครับ Secret Skill ตีหมู่ 230%แรงกว่าเดิม แรงกว่าไอ้ skill ของริมูรุมา 10% ซึ่งระบบอันเนี้ยก็เนี่ยมีเท่านี้แหละนะครับ มันง่ายไง มันเล่นง่ายอ่ะเออเกมเนี้ยโอเค มีอะไรอีกอ่ะ เออ มีอันนี้ด้วย protection character มันจะแยกกันระหว่าง battle character กับ protection character นะครับ protection character ก็จะเป็นนี่ เป็นการ์ดที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ตอนต้นคลิปแหละ ว่าจะมีการ์ดเวลโดล่า มีการ์ดของเนี่ยแม่นางคนเนี้ย
能力を開示します。
ไม่ใช่แม่นางดิ โอ้โห ดูภาพเล็กๆนึกว่าแม่นางไม่ใช่นะครับก็เป็น Light Spirit มันจะมีหลายใบนะอันนี้ผมยังได้ไม่ครบเลยแล้วผมก็คาดว่าน่าจะมี5ดาวด้วยนะครับมานี่ก็คือระบบตัวละครนะครับระบบอัพเลเวลอัพ rank หรือว่าอัพอะไรต่างๆของตัวละครนะครับก็จะอยู่ที่ระบบนี้แหละมาดูข้างล่างกันบ้างนะครับอันแรกเป็น shop ก็น่าจะไม่มีอะไรอันนี้ มี Friendship Point ด้วยมี Tempest Con อันนี้รู้สึกจะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ได้จาก PP หรือเปล่าไม่ใช่ได้จากเนื้อเรื่องแน่เลยนะฮะอันนี้ ก็ทุกคนก็มาดูกันเองแล้วกันนะครับนะเป็น shop ทั่วไป Interact อันนี้เป็น อ๋ออันนี้คือให้ของขวัญเป็นระบบ friendship นะฮะอันนี้ให้ของขวัญได้ Interact ก็ได้ Interact ของชูนะสิ
お昼に
นี่
何かお作りしましょうか？
มี gift มี change style ก็คือเปลี่ยนชุดไหนดูซิ อันนี้อยู่ในโหมดเซียน <laughs> ร่างนี้อยู่ในโหมดเซียนนะฮะร่างนี้ นี่ แล้วก็อันนี้ล่ะอ่ะยังดูไม่ได้นะ เอ๊ะนะครับ ชูนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอวยมากนะในอนิเมะเนี่ย แล้วก็อ่ะ character อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นประวัติตัวละครนะครับ แล้ว voice ล่ะ voice ก็คือเสียงอะนะ
まあ、
ลองให้ของขวัญสิ
私にですか？
บวกไปอ่ะเลเวล3
ありがとうございます。
ก็เป็นระบบให้ของขวัญทั่วไปอะนะบวกโจมตีเหมือนเดิมนะครับบวกเลือด ก็อย่าลืมมาให้ของขวัญกันด้วยนะครับเพราะว่าสำคัญเหมือนกัน มันเกี่ยวกับการเพิ่มตัดตัวละครด้วยไง ระบบที่3อันนี้เป็น craft ของแน่เลยแต่ว่าผมยังไม่เปิดนะต้องผ่าน chapter ที่2 episode ที่8ไปก่อน ถึงจะปลดล็อกทั้ง2ระบบก็คือระบบ craft ของกับระบบใส่ของ อันนี้ก็เป็นกาชาและในตำนาน นะช่องจานหมีต้องคู่กับกาชานี่เลย จะมีตั๋วฟรีไม่ใช่ตั๋วฟรีตั๋วเสียตังค์การันตี5ดาว1ตัวนะครับอันนี้ อ๋อมีอิทฟีดด้วยเหรอ นี้เป็นน่าจะเป็น protection skill นะอันนี้
さない。
หน้าบั๊กนะครับมันบั๊กอะทุกคน อ่ะมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้บั๊กนะฮะใช้300เพชรที่ผมบอกไปในการเปิด1ตูมนะครับอันนี้เป็นตั๋วฟรีอันนี้ตั๋วฟรี
誰一人
มาเรามาเปิดกาชาสัก1 ตูมดีกว่า
逃がさない。
คิดว่าผมกลัวไหมครับผมก็ไม่กลัวหรอกนะผมบอกเลยนะไปดู
神の焼き貫かれよ。
detail กันก่อนสิ rate จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ5ดาวเนี่ย rate จะอยู่ที่
これが俺の覚悟だ。
เท่าไหร่ อยู่ที่ 4% นะครับ4ดาวอยู่ที่ 15% แล้วก็3ดาวอยู่ที่ 81% โอ้ถือว่าเยอะนะเนี่ยนะลุงบันนะถือว่าเยอะอยู่นะ ไปเราก็นี่ไง เวลโดล่าเป็น5ดาวนะครับอันนี้เป็น protection skill นะฮะแล้วก็จะมีมิริมนาวาด้วย แล้วก็จะเป็นริมูรุเทมเปสซึ่งตัวเนี้ยผมได้มาแล้วนะครับก็ขาดแค่มิริมอะนะผมอวยมิริมด้วยเหมือนกันก็หวังว่าจานจะได้นะครับผม มาเรามาเปิดเขาก็บอกว่าการันตี4ดาวนะเนี่ยไปครับผม1ตูม มา นี่หน้านี้ก็บั๊กเหมือนกัน
平和だね。
<laughs> หน้านี้ก็บั๊กเหมือนกัน นะ อ่ะไป
高密度のエネルギーを検出しました。
เป็นสีอะไร เป็นสีอะไรครับผมอันนี้ โอ้โหบั๊ก
急がないとヤバそうだ。
มองไม่เห็นนะครับทุกคน นะทุกคนเป็นกันไหมนะฮะหน้านี้มันบั๊กอ่ะ โอ้โหเราข้ามไปก็ได้ อันนี้เป็นสีอุ้ยเป็นสีทองสีลุงหรือเปล่า โอ้สีทอง ริมูรุล่าง4ดาว Swordsmanship Force นะฮะโอ้โห3ดาวโอ้ไอเด็กนี่ แม่นางคนนี้ ยังไงโอ้โห คุณลุงเฮ้ย <laughs> ไม่ออก5ดาวบ้างเหรอเนี่ย สงสัยต้องรีไอดีว่ะดูทรงมาอย่างนี้ ขอ5ดาวหน่อย5ดาวสักตัวหนึ่งไปโกโก้ป่ะ ไม่น่าจะมีแล้วหรือเปล่าเนี่ย5ดาวมันออกตั้งแต่ตัวแรกเลยหรือเปล่าเกมนี้ใช่ไหม น่าจะเกลือแหละจานดูทรงและ skip แหละ โอ้โหเรียบร้อยนะครับเกลือยับนะฮะ
逃がさない。
โอเคทุกคน ก็เป็นระบบกาชานะครับ
神の貫かれろ。
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะรู้สึก มีตั้งค่าไหมเกมนี้เดี๋ยวดูตั้งค่าก่อนดิ ตั้งค่ามีไหม ไหนดูตั้งค่าอ๋อมีทางซ้ายอีก อันนี้เป็น gift ของขวัญนะครับอันนี้เป็น quest รายวันหรือว่า quest เป็น achievement นะอันนี้ นี่นะครับ achievement ต่างๆนะ แล้วก็ อ่ะไปดูซิตั้งค่ายังไงอันนี้เป็นคลังตัวละครอันนี้เป็น friend น่าจะเป็นเพื่อนนะเป็นโปรไฟล์ option ล่ะ อ๋อ option จะมีแค่นี้นะครับ Data Transfer ก็ย้าย ID นะครับอันนี้ นี่อันนี้เป็น ID อันนี้ตั้ง password 8-32 ตัวอักษรนะ เปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะเนี่ยไม่มีภาษาไทยนะไม่มีภาษาไทย โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเกมนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไป ว่ากันในคลิปที่2หรือว่าคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับระบบของเกมคร่าวๆของคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปรอดูคลิปที่2กันละกันว่าจะมีตัวละครไหนน่าเปิดบ้างหรือว่ามีตัวละครไหนน่าใช้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดในคลิปที่2นะฮะส่วนในคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปที่2นะฮะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม